กินยาแล้วรักษาตัวเองซะ ไม่ชัดเลยเธอ
ตอนนี้ก็รถติด
ไม่ใช่ใครไปเขาวงอะนะโปรดเช็คด้วยนะมีคนเป็นโควิดโอ้ยกูเอ้ย
<laughs>
สาม
บันเทิงกันเลยทีเดียว
บันเทิงกันเลย
บันเทิงกันเลยทั้งหมู่บ้าน
เลี้ยวไม่ได้
อันนี้เป็นรถที่ไปเขาไปขึ้นเขาวงกันแน่เลย
ขึ้นหมดแหละข้าจำได้สมัยนั้นหนูเอามอไซค์มาแม่ รถมันก็จะไม่ติดเนาะเราก็จะเลาะไปเรื่อยๆเลยไง อันนี้รถยนต์นะเธอก็จะเข้าอ่ะ
อืม ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบหก นี่ไงมีเด็กมา อันนี้กำลังขึ้นหรือหรือกำลังลง
ลงแล้วแหละถ้าสภาพเนี้ย
ตั้งแก๊งกันเนี่ย
อืม ลูกเลยไปก่อน เลยไปก่อนอย่างเงี้ยกว่าจะไปดึกดับได้
เนี่ยทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์เนี่ย
เออ
โห
แล้วมันเข้าไปลึกด้วยตอนนั้นน่าที่เราแว้นมา
อืม โอ้โห
สรุปเราได้ขึ้นเที่ยงคืน
เออ
เบาลูก ไม่จับไงแม่ดูดิเขาก็มองอยู่นะ
ลง TikTok เลยนี่ถ่ายลง TikTok เลย
คือตำรวจก็ไม่กล้าจับไงแม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาปะทะใกล้ๆแล้วมันพ่นไออีก
นี่ อันนี้เข้าทางเข้า ทางเข้าวัด
สองห้าหนึ่งสามนี่พศแม่กูเลยแล้วเนี่ยป้าย สร้างเนี่ย
รถติดแล้ว กว่าจะได้ขึ้นก็สี่ทุ่มพอดี
นะคะบอกแล้วสี่ทุ่มสี่ทุ่มยังไม่ได้ขึ้นเนี่ย
แล้วออกจากบ้านประมาณสามทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
อืมสองทุ่มครึ่ง สี่ทุ่ม
ก็ยังไม่ได้ขึ้น
ก็ยังไม่ได้ขึ้น เออ ได้ขึ้นตอนไหนเด้นี่
แล้วออกจากบ้านกันมาตอนกี่ทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งแม่ ชั่วโมงหนึ่งอะ
ถูกปะเนี่ย
เออ ถูกดิ ตอนนี้เราถึงเขาวงพระจันทร์กันแล้ว ถึงตอนประมาณกี่กี่กี่โมงแม่ ยังไม่ถึงข้างบนนะคะ อยู่แต่ข้างล่างประมาณตอนนี้ห้าทุ่ม ข้างล่างก็จะมีเป็นของขาย
ไอ้ไงมันเลี้ยวไปจอดอย่างเงี้ยได้
อืม ข้างบนนู่นเลยนะครับ แม่เนี่ย อันนี้เราก็จะเห็นเป็นองค์พระนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินขึ้น เดินไปกินข้าวต้มใช่ไหมแม่
ใช่ ไปกินข้าวต้มบนเขา
<laughs> อ่า ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ได้กินข้าวต้มก็ถือว่าเรามาไม่ถึง
ไม่ถึงเขา
แม่ลองรถเด้อ คนเยอะมากปีนี้ คนเยอะมากวันนี้ กล้องเป็นอะไรไม่ค่อยชัดเลย
สามสิบ
สามสี่
เอาเลยค่ะลงก่อน เพราะว่าบางคนนะเขาขึ้นไปอะสาม ทุกคนมาไกล
นะเพราะคิดว่าคงจะไม่มีใครมามากมายนะ
อันนี้ของแม่ใช่ไหม
แต่กลับกันโยมนะกลายเป็นว่า
จะได้ไม่สลับกัน ก็เราไม่มีหลอดไง
สลับกันเตรียมตัวขึ้นเขาวง
หลั่งไหลเลยโยมนะไม่ใช่ว่าเดินทางมานะหลั่งไหลมาทำบุญทำกุศลที่เขาวงพระจันทร์มาไหว้พระขอพรบางคนบางท่านก็มาเที่ยวนะ
เราจะพิชิตเขา
มาเที่ยวมาชม
เขากันนะจ๊ะ
มาพิชิตยอดเขากันว่าบางคนบางท่านก็มากับแฟนนะบางคนบางท่านก็มา
เพราะเราจะไปดูวิวสวยๆข้างบน
ใช่ข้างบนกัน
กับคุณพ่อคุณแม่บางคนบางท่านมาลูกกับหลานนะ
จ้ะ เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะถึง
มากับเพื่อนนะหลายๆท่านหลายๆคนบางคนบางท่านก็มาเป็นกลุ่ม
บนเขา กี่โมงตีอะไรนะคะ
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกวนเป็นแก๊ง
ไปลุ้นกัน
รวมถึงนักท่องเที่ยวมาร่วมบุญร่วมกุศลกันค่อนข้างเยอะก็ให้ระวัง
เออมีแต่อ่า เผลอสติแล้วก็วางไว้นะอ่าวางไว้เสร็จแล้วเราก็เดินไปเลยบางคนบางท่านก็อ่าได้คืนนะบางคนบางท่านก็ไม่ได้คืน อ่าก็แล้วแต่อ่าว่าบุคคลที่ไปพบเจอหรือมีคนพบเจอหรือเปล่าถ้าพบเจอแล้วก็นำมาคืนนำมาแจ้งทางโทรศัพท์มือถือเนาะกล้องดิจิตอลก็คงจะไม่มีหรอกนะทุกวันนี้ใช้มือถือกันหมดแล้วนะแล้วก็กุญแจ นะอ่า เพราะว่าที่จอดไม่เพียงพอเนาะ
เชิญท่านทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดของเรานะครับ
อันนี้คือจุดแรกนะคะที่เรามาถึง
นะครับ
ตอนที่ว่าแม่
ดังนั้นแล้วสิ่งที่ควรชะลอไว้ก่อนก็คือบาป เมื่อจิตเกิดอกุศลมาแล้ว บาปเกิดขึ้นควรชะลอไว้ก่อนอย่ารีบทำ เดี๋ยวจะตก หมกอื่นๆเนี่ยก็ยังพอกินได้นะ หมกหัวปีหมกหนอมาให้ หมกปลาพระจันทร์อย่างนี้ นะครับสำหรับท่านที่ กำลังเดินทางกลับนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนท่านที่เดินแกว่งแขนไปไปมามาเนี่ยก็ขอให้ได้เงินล้านกันทุกคนนะครับสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
นี่อ่ะเดินทาง
มาถึงแล้ว
เริ่มแรงละ เป็นไงบ้างอาการเบื้องต้น
ยังไหวอยู่จ้ะ
<laughs> อาการเบื้องต้นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าร้อยขั้นแล้ว
ทำไมของแม่ไม่ขึ้นหรอ
ไหน ขึ้นสิแต่มืดมากเลย ป้าย
ถ่ายตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
มืดเนาะ เออ อืม
แต่ว่าก็ไม่กล้าถอดเลย
ไปแม่ลุยยังลุยต่อยัง
รอ
คือแบบถ้าถอดอะแม่ต้องถอดแบบหันออกไปทางเนี้ยแป๊บหนึ่งอะหันหายใจอะได้
อืมอืม
แต่ถ้าแบบตอนเดินขึ้นอะไม่แนะนำ
แม่สาวระวังข้างหลังนะ เหยียบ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 หน่อยเออ เราขึ้นมาก็จะเห็นเป็นองค์พระข้างหลัง สองพันขั้นแล้วสองพันขั้นกว่า ลมแรงมาก ยิ่งสูงยิ่งหนาว พักกันเหรอ เราเพิ่งพักไปเองนะ ตอนนี้เราขอพักก่อนนะฮะ อีกอึดใจเดียวเราก็จะถึง
จิตใจพระพุทธ
พระพุทธ อ่าเราขึ้น มีวิธีบอกไหมคะเราตอนเราขึ้น
พุทโธ
เราจะไม่เหนื่อย
เหมือนเราเหมือนเราจะ
พุทโธพุทโธ
เหมือนเราย่องขึ้นไปอ่ะย่องเบาอ่ะ
อ๋อ
เราจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ก็ก่อนมาแล้วก็ไหวไหวก่อนมาก็ไหว
อันนี้ก็ไหว
อ่าอันนี้ก็ยังไหวอยู่นะจ๊ะตอนนี้เราก็พักก่อนเนาะ เจอ เจอที่พักตรงไหนก็พักทุกระยะทางเลยตอนนี้
ไม่พักไม่ได้หรอกต้องพัก
ใช่ ต้องพักโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
ถ้าไม่มีน้ำนี่ตายแล้วเนี่ย
<laughs> เปื่อยคอใช่ไหม
โอ้โห ความนุ่มไม่มีเลยเอาไม่เชื่อเคี้ยวแบบฝรั่ง
ไม่เอาไม่กินอะตอนนี้จุกท้อง
กินหนึ่งคำเคี้ยวห้านาที
ใช่ ก็ถึงสอง สามพันขั้นแล้วครับ อีกไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ชาทางก็จะชัน อีกหน่อยนึงเราก็จะถึง ประตูเข้าวัดวง
ประตูแห่งสวรรค์
พระจันทร์แล้ว
คาลัย
<laughs> อีกอึดใจเดียวเท่านั้น
จะกัดแล้วอะ
ไปลุยกันต่อ ยุงกัดเหรอ
อืมยุงกัด
เขากำลังนี่กันเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้กี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้ว อืมตอนนี้ตี ตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งสามสิบห้า ไปดิ ใช่ปะ ตอนนี้เราก็ถึง บนเขาวงพระจันทร์กันแล้ว ข้างบนข้างล่าง ไปข้างในก่อน แม่มีข้าวต้มมีอะไร ตรงนี้เขาก็จะมีเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นมาม่ากระป๋องให้เรา บริการนะคะ เออแม่ไปนั่งข้างล่างก็ได้นะ แม่ <laughs> ปิวนะเส้นปิวนะ นี่ เย็นมากข้างบน แม่ไม่ได้ลงมาตรงนี้ดิ
ตรงนั้นปั๊บก็เลี้ยวซ้าย ก็ลงมาจาก
กิน ตอนนี้เราก็มานั่ง กินมาม่ามาม่าไปก่อน อืม อันนี้เป็นหมอกนะคะ ที่อยู่ข้างบนจุดสูงสุดของเขาวงพระจันทร์ กล้องจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ โอ้ ฟุ้งมากอ่ะ โอ้ ยอด
แม่ชัด
เออ
แต่วันนี้ติดแม่นะ
เออ บรรยากาศดีมาก ฟุ้งมากอ่ะ
สวยไหม เธอถ่ายมาตรงเขากับ
ด้านหน้าแม่ก็เห็นสาย
<laughs> เออ หมอกเยอะมากอ่ะ
ว่าเราขึ้นมาบนเขาวงพระจันทร์แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้อยู่นะเนี่ย
เธอแสงเข้าปะ ของมืด
เออมันอยู่เป็นเขาเป็นดอยอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ พระ กันข้างบนนะคะ
ตีสองแล้ว
มาได้นะคะ เขาวงพระจันทร์ ก็มีหลายวันอยู่นะคะ
จำถึงเมื่อกี้ได้ไหมว่าไอ้พวกต้องพกใส่กระเป๋าตื่นแล้วอะ
เออ แล้วก็ลุกกันเนาะ พูดถึงอะ
ก็ลุกขึ้นมาแล้วลื่นออก
อืม แต่ตอนนี้หนาวมาก แล้วตอนขึ้นมาเขาบอกว่าอะไรคนนั้นอะ <laughs> ร้อนจะตายไง ลุงอะ
เออเขาเขาถามมาข้างบนเป็นไงบ้างร้อนมากเลยค่ะ
เออ เออ
อ๋อเขาขึ้นมาตอนช่วงประมาณสามสี่ทุ่มไง
อืม
แล้วก็ลงสวนกับเรามาเที่ยงคืน
เดี๋ยวไว้เราไปไหว้พระ
แต่ตอนนี้มันตีสองแล้วนะ
กันนะคะ
ได้ไหม เนี่ย
อะไรนะ อืม คนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามาต่อแถวทำบุญกันนะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะก่อนเข้าการทำบุญ แม่ถอดตรงนี้เขา ยังไงดีเขาถ่ายกล้อง ไป อืม มีคนเยอะมากนะคะ
ไปสลบเลย นอน
ลมแรงมาก
แจ่มแจ่มป้ายสวย
อืม
ไม่ต้องไปถ่ายตรงนั้นหรอกถ่ายตรงนั้นแหละแต่ว่าพอเราอาจจะ
โห
เนาะ
ถ้าแต่มุมนี้เลยค่ะแม่ ไอ้ไอ้นี่คือขอรอลงใช่ไหม
เออต่อแถวต่อแถวสามต่อแถวลง แล้วก็ต่อแถวลง
โอ้ดี
my god oh my god oh my god ต่อแถวลง
เออมุมนี้ก็ดีนะ
ต่อแถวลงต่อแถวลง ตอนนี้เราเตรียมลงเขากันแล้วนะคะ คนเยอะมาก
ไม่ใส่แมสใส่แมส
เนาะ กำลังลงเขากันแล้วนะคะ
เราจะใส่ไหม อะไรคุยอะไร
เปล่าคุยคนเดียว
เอาคุยคนเดียว
<laughs> อยากจะอยู่ในเฟรมได้ไหม นี่เราไม่ ไหนแม่ กลับแล้วนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะ ตีสามแล้ว รอคิวลงเขา ตอนนี้เราก็
ถ่ายสิ
ถ่ายอยู่นะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนาะ
ไม่ถึง
ถึงไหม
เราลงมาตีสามนะ
ตีสี่ ตีสี่สิบเจ็ดก็ ลงตีเออข้างบนเป็นตีสาม ขาล้าเลยนะคะ ก็ได้บุญด้วยนะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะ
ระวังถือตะกล้อง
บางคนก็เพิ่งขึ้นเนาะ
แหมช่วงแบบว่าปิดหน้ากากแหละก็หากันเยอะ
เออ เห็นปะ
เนี่ยอยากถ่ายตรงเนี้ย
มีค่าได้คนเดียว
เออ
เออเนี่ยอยากถ่ายตรงเนี้ย
ถ่ายได้ไหน ก็ถ่ายดิ
ที่ที่ใช้ผ้ายันสีแดงอ่ะ
ดิ อืม
ก็คือกดเลย
ตอนนี้ก็เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ
อ่ะ
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้า
บ๊ายบาย
Give it to me like.